สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม สวน พอเพียงนะคะ ที่ตอนนี้กำลังจะเริ่มต้นทำนะคะเนี่ย เดี๋ยว รอ อีกช่วงหนึ่งก็จะมาลงต้นหมากรากไม้เต็มไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคลองไส้ไก่กันนะคะ ค่ะวันนี้มาเริ่มที่ข้อมูลคร่าวๆกันเลยนะคะกับการทำคลองไส้ไก่นะคะหน้ากว้างและก็ลึกของคลองไส้ไก่นี้จะอยู่ที่ มาดูขอบบ่อกว้างกันก่อนนะคะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง เมตรนะคะส่วนความลึกของบ่อก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เมตร ถึง หนึ่ง เมตรค่ะค่ะส่วนก้นบ่อนี่จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า จนถึง ศูนย์จุดแปด เมตรค่ะ ค่ะส่วนบ่อนี้นะคะก็จะใช้น้ำ ปั๊มนะคะ ปั๊มใส่ตรงบริเวณบ่อนะคะตอนถ่ายนี้นะคะเจ้าของเขายังไม่มานะคะก็ประมาณว่า ความยาวนี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะเป็นรูปตัว ยู นะคะเป็นรูปตัว ยู รอบๆแปลง ผักกันเลยนะคะ บริเวณนี้ก็ขุดโดยใช้แมคโครเล็กนะคะ ค่ะหลังจากการขุดมาได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วนะคะก็ทำการปรับพื้นที่ขอบให้เรียบร้อยนะคะไม่ให้มีเศษหินดินปูนหรือของมีคมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนที่เราจะปูผ้ายางลงไปนะคะทีนี้การปูผ้ายางเนี่ยต้องไม่ตึงจนเกินไปนะคะเวลาใส่น้ำเนี่ยแรงดันของน้ำก็อาจจะทำให้ช่วงรอยต่อผ้ายางเนี่ยขาดได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถใช้หมุดยึดพลาสติกที่ขอบบ่อได้นะคะช่วยให้การติดตั้งนั้นง่ายขึ้นแล้วก็ตัวผ้าไม่ปลิวแล้วก็สะบัดไปตามลมนะคะ จากนั้นนะคะก็นำดินนะคะมากลบที่ขอบบ่อเพื่อให้ผ้ายางยึดเกาะกับขอบบ่อได้ดียิ่งขึ้นค่ะ กระบอกที่สำคัญนะคะผ้าจะต้องไม่โดนแดดโดยตรงนะคะจะทำให้การใช้งานของผ้ายาวนานขึ้นไปอีกด้วยค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะก็จะทำการปลูกผักนะคะตอนนี้เจ้าของก็ทำการปูสแลน กันหญ้าก่อนนะคะแล้วก็ใช้บล็อกวางลงไปนะคะแล้วก็ดินใส่ลงไปเป็นแปลงเป็นแปลงนะคะเพื่อที่จะปลูกผักกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะก็สนใจอยากจะลองทำดูนะคะก็ต้องลองไปทำกันดูนะคะในคลิปต่อไปนะคะจะพูดถึงเรื่องของการรายละเอียดของการปูบ่อนะคะแล้วก็รายละเอียดของ ผ้าที่ใช้ในการปูอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆนะคะสำหรับการทำบ่อไส้ไก่ที่กำลังนิยมกันอยู่ตอนนี้นะคะตอนนี้ก็ไปชมบรรยากาศในสวนคร่าวๆกันก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ